มาดูความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มกปปสบ้างนะคะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ คุณสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสก็ขึ้นเวทีปราศัยที่สวนลุมพินีเหมือนเช่นเคยนะคะ คุณสุเทพบอกว่าได้รับข้อมูลรายงานที่ประชุมสอรส ซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ระบุว่าจากนี้ไปหากมีความจำเป็นต้องออกแถลงการที่สำคัญ จะมีการประชุมเพียงแค่หกคน โดยจะไม่เชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าประชุม เพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมา เหมือนกับแถลงการล่าสุดที่ผู้บัญชาการฐานอากาศออกมาระบุว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพไม่ได้เข้าร่วมประชุม จึงถือว่าไม่ใช่มติของสอรสค่ะ นอกจากนั้นคุณสุเทพยังเล่าถึงการเดินทางไปเชิญชวนพนักงานรัฐวิสาหกิจของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยที่พระรามเจ็ดนะคะบางกรวยค่ะของกฟผ.ก็ไปเชิญชวนให้พนักงานทุกคนเข้าร่วมการชุมนุมใหญ่ที่ทางกปปสจะมีการจัดขึ้นครั้งสุดท้ายทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระมีคำวินิจฉัยชี้มูลความผิดนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีคุณสุเทพบอกว่าการเดินทางไปในวันที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการตอบรับจากพนักงานกฟผ.เป็นอย่างดีค่ะพร้อมกันนั้นก็ยืนยันด้วยว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปสไม่ได้ทำลายเศรษฐกิจประเทศให้เสียหายถึง ห้าแสนล้านบาทตามที่สอรสได้ออกมากล่าวอ้าง ซึ่งในที่ประชุมสอรสมีการแจ้งข้อมูลว่าช่วงนี้เป็นช่วงโลซีซั่นที่มีรายได้เข้าประเทศน้อยอยู่แล้วค่ะ ขณะเดียวกันคุณสุเทพก็ยืนยันจะต่อสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยโดยภารกิจในสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นการนำมวลชนเคลื่อนขบวนไปเชิญชวนพนักงานรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมชุมนุมใหญ่กับกลุ่มกปปสอีกโดยวันนี้ สิบนาฬิกาค่ะจะมีการเดินไปเชิญชวนพนักงานรัฐวิสาหกิจที่อยู่ละแวกใกล้เคียงพื้นที่การชุมนุมแต่ก็ยังไม่เปิดเผยค่ะว่าจะเดินทางไปที่ใด